วัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะ อยู่ที่พบกับเกม State of Decay นะครับ นี่เป็นไงครับผมชุดใหม่โคตรเท่ ผมทำมาจาก bounty นะ บอกเลยว่าโคตรแจ่ม ก็คือผมเอาอะไร
Might we chat for a bit?
ก็ทำมาจากอันนี้นะครับผม นี่ น่าจะเป็นเสื้อนะผมแล้วก็หัวอันนี้เพื่อนๆต้องไปทำ นะ ถ้า ไม่ทำก็
I hope to see you again soon.
อาจจะทำให้ แบบไม่เท่แบบผมได้ มันมีหลายอย่างนะที่ต้องทำก็คือตอนนี้คือผมอยากจะทำ อีกเยอะเลย ตอนนี้ผมอยู่ไหนวะเนี่ย ผมอยู่นี่นะ แล้วผมเดินมานะครับ ประเด็นคือรถผมไปเกิดตรงนี้ไง แล้วผมเดินตรงนี้ไง เฮีย โอ้ย
Hey, neighbors. I'm wondering if we could borrow some labor for a bit.
แล้วต้อง เดินกลับ บอกเลยว่าต้องเดินกลับ ตังก็ไม่มี
Might we chat for a bit?
ตังก็ไม่มี รถก็ซื้อไม่ได้
Farewell.
มีอยู่300 โอ้ย my god โอ้โห ตัง โอเค มีอะไรให้เราทำได้บ้างตอนนี้ ไม่มีอะไรเลย งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินกลับบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้โห ไกลเลย โอเค ผมมาที่บ้านแล้วครับผมตอนนี้
Hey, Rockstar.
<laughs> วิ่งมา
Wasting your today?
เดี๋ยวผมขอเตรียมยาให้คนนี้ก่อน โอ้โห แบบมีปืนเยอะมากนะ มีปืนแบบน่าสนใจเยอะแยะเลย
Dead one's close enough to see it.
เดี๋ยวผมต้องเก็บของไปก่อน วงไม้เก็บไป เอาวงอาวุธแบบเยอะมาก แล้วก็เราต้องเตรียมกระสุนไปให้กับปืนนี้สักหน่อย เก็บนี่ไป แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ ผมต้องทำการ อันนี้ตัวเองก่อน แล้วก็พกยาไป ประมาณนี้เนาะ
I'm okay with saving people, but do they all have to live here?
โอเค ทุกอย่างก็น่าจะโอเคแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปดูรถคันใหม่กันดีกว่า อยู่ข้างบ้าน เดี๋ยวเราไปทำ quest ตรงนี้นะฮะ quest ตรงนี้นะที่เราต้องไปทำ เดี๋ยวเรา mark ไว้ก่อน นี่รถคันนี้ไม่ใช่รถคันใหม่หรอก <laughs> มันก็รถคันเดิมนะฮะ โอ้ย แต่ว่าเราซื้อ มันมาใช่ไหม จบเลย แต่ไม่เป็นไร มีซ้ำอีกไม่เป็นไร แต่ผมอยากได้คันใหม่จริงนะ ต้องไปดูที่ bounty นะครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะทำอยู่แล้วมั้ง ภารกิจก็ตามนั้นนะผม ข้างบนน่ะ ตามนั้นเลย quest แต่ผมอยากจะไปทำใน save อื่นเนี่ย เพราะว่า มันจะได้ง่ายกว่านี้นะ ถ้า save นี้มันค่อนข้างที่ผมอยากจะสะสมพวกซอมบี้ หัวใจแดงไว้นะฮะ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะจัดการเท่าไหร่ มาเดี๋ยวเราไปลุย quest นี้กัน บอกเลยว่าสนุกแน่นอน <laughs> จะหลงเสียงจะหลง มันอยู่ข้างบนนี้ก็ต้องขึ้นข้างบนนี้ต้องถอยหลังไปอีก มันจะมืดมากตอนกลางคืนนี่แหละ ผมไม่ค่อย อยากจะเดินทางเท่าไหร่นะ แต่ว่า part นี้ก็เอาสักหน่อยแล้วกัน มืดๆ มันมืดมากจริงนะ แล้วอยู่ตรงไหนไม่อยู่มาอยู่ตรงนี้โอ้โหคนเรา
Okay, here's the thing. Thanks.
อ่ะฮะจะให้ไปทำอะไร คน follow
Hey, pal.
ไปหนึ่งคนนะ
Okay.
แต่ชุดที่ผมใส่มันโคตร
Yeah.
เท่นะ
Lead on.
ดูดิหัวหมู <laughs> บอกเลยว่าอย่างแจ่ม แต่เพลงนี่โคตรโหด ไปนี้ได้ป่าวะ อยากจะลัดลงไปเลยอย่างเงี้ย
Can we pick up the pace?
น่าจะได้มั้ง พวกซอมบี้มันเยอะมากเลยเนี่ยเอาได้อยู่ได้อยู่
Looks like we picked up a hitchhiker.
โอ้โหมันยังก่อยท้ายกระบะได้อีกนะ นี่ไงนี่ไงจะดึงเพื่อนกูเหรอ เอาล่ะใกล้ถึงละตรงนี้ แหวกเข้าไปเลยครับ
I think I see the place.
โอ้โหในนี้ซะด้วยนะเยี่ยมเลยอย่างน้อยก็ยังมีเต็นท์เหล็กให้หา
Damn it! I can't do it.
เปิด ประตู
I can't face
ไหนวะ
We got a new Zed on our hands.
อย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิดนั่นไง หุบปากหุบปาก นี่ไงนี่ไง อะไรวะเนี่ย มันมืดจนมองไม่เห็น โอ้ยเพื่อนกู อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ไม่มีใครช่วยจัดการเลยยืนนิ่งกัน เฉยเลย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยแต่ละคนมันมืดมาก พื้นที่มันมืดมาก โอเคเรียบร้อยบ้าง โอ้โห อัปเกรดนะฮะตรงนี้ งั้นค้นหาศพเฮ้ย ทำไมคนนี้มันถืออะไรด้วยวะ <laughs> แปลกๆก็มีแค่กระเป๋าแต่ว่าไม่เอา งั้นเดี๋ยวไปดูคนนี้คนนอก3คนใช่ไหม คนที่มีปืนเอามาแล้วก็นี่ เอาประทัดมาด้วยเพื่อเอาไว้เล่นตลก <laughs> ว้าวมีของที่เราไม่เคยมี มันคืออะไรครับเนี่ยมองไม่เห็น
We've all seen what blood plague does.
เดี๋ยว ค่อยดูแล้วกัน
How it strips away your humanity
ให้เราหาสักอย่าง โอ้ปืนอันนี้นี่เอง
So how come the government didn't get that cure out to all of us faster?
เรียบร้อย แล้วก็กลับไปที่เดิมเยี่ยม ใช้ได้
I don't have an answer. But like you, I got a lot of questions.
โอ้ซอมบี้มันเห็นอะไรอะไรอะไร
Bye now.
มีการติดต่อเข้ามาอีกนะฮะตอนนี้ขอเก็บของไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาเหล็กตรงนี้นะฮะ
No sign of a threat.
โอ้ ปังยัง
Okay, I'll take it.
<laughs> ได้กล่องซ่อมรถนะก็ถือว่าใช้ได้ ได้เสื้อตัวใหม่
This load is quite heavy.
เดี๋ยวขอดูหน่อยดิเสื้อตัวใหม่เป็นไง เชิ้ตนี่ อันนี้เท่อ่ะอันนี้เท่ไอ้ไม่ใช่อันนี้เท่กว่าที่ผมทำมาจากบอลตี้ เท่โคตรโคตร
Hooray.
ของเต็มอ่ะ ผมขอทิ้งเจ้านี่ไปก่อนแล้วกันผมขอเก็บนี่มานะ น็อตก็เดี๋ยวค่อยผลิตเอาแล้วกัน ของพืบเลย โอ้โห ตรงนี้ก็มีเต็นท์พยาบาล มันมีของให้เก็บเยอะมากเลย งั้นหาตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ไง ตรงนี้จุดหนึ่ง
Nothing but dust and lead.
ไม่มีอะไรโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังแล้วกันเพราะว่ามันของเราเยอะมาก เราไปส่ง quest เขาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเฮ้ยผมเจอจักรนัทโอเคผมต้องกำจัดจักรนัทว่ะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบ เราต้องหาที่เล่นว่ะ คือผมไม่รู้ที่เล่นตรงไหนมันที่มันมีที่เล่นดีกว่านี้ เดี๋ยว ซอมบี้จะ เราไป แตกไหมไม่แตกเหรอ
Fire in the hole!
เติมกระสุนก่อน เติมกระสุนแล้วก็วิ่ง
All I've got is what's left in this mag.
เร็วเข้าเร็วเข้ากระโดดเข้ากำแพง เร็วไวโอเคเกือบโดน ยิงอัด มัน
And I'm dry.
อย่าละกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมด ปืนไม่มีปืนไม่มี อย่าได้ ผมมีปืนไหนวะโอ้ย มีปืนนี้อยู่13 นัด ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยกระโดดข้ามไปก่อน โอ้ยซอมบี้นะ ลบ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 โอ้ยไอ้ซอมบี้มันดึงผม โคตรระยำเลย เผาก่อน
You plagues and
ลบไปลบไป
get it to me.
กระสุนหมด ลบไป เอ๋มาเท่ มาสิมาเล่นเชิงกันมาเล่นเชิงกัน
Not gonna work.
เผาก่อน เดี๋ยวพวกนี้มันกวนตีน โอเคมีที่เล่นละ ปล่อยมัน โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยมาดิเดินมาเดินมา ลบโอเคสวย ลบลบอุ้ยบอกให้หลบ หลบหลบสิวะโอ้ย โอ้ยโอ้ยยับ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 
This is looking pretty bad.
กินยากินยา
Just one left.
ไม่ยอมวิ่งเว้ยเฮ้ย
Almost out.
โอ้ยเกือบโดนเกือบโดน อะไรกันครับเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อืม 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 ลบลบลบอุ้ย ตายตาย อืม อืม โอ้โหลุกขึ้นมาสิ เร็วอย่าไปยืนเฉย ไม่ไหวแน่ไม่ไหวแน่ การปะทะแบบนี้ ไม่ดีแน่ๆ เราต้องหลีกเลี่ยง
I need to be quarantined or something.
เราต้องหลีกเลี่ยงก่อน
I don't know. I just know I'm sick.
เราต้องหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงให้ไวกลับบ้านให้ว่อง <laughs> โอ้โห กระสุนไม่มีปะทะไม่ได้เหลือชุดหนึ่งมันก็ตายแล้วนะ ก่อนอื่นเอาของไปส่งมันก่อน ไปส่งมันก่อน โอเค เอาไปส่งมันเร็วๆแล้วก็รีบไป
You're still on your feet.
ไหนวะมีคนไหนวะเนี่ยโอเค
Yes, it was awful.
ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยไปแล้ว เว้ย
But we can't let it interfere with the mission.
ไปแล้วไปแล้ว โอเคไปแล้วจ้า <laughs> ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง ไปแล้วจ้า กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน บ้านเราอยู่ไหนวะอยู่นี่นะ แล้วซอมบี้ตีบ้านด้วยโอ้ยเดี๋ยวดูรถ ลงไปได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ มา <laughs> มาอัดยาแป๊บโอ้ยไม่ไหว
The cupboards are now full.
ต้องเข้าไปอัดยาก่อนแป๊บนึง
We may be outnumbered, but we have to stay strong.
แล้วซอมบี้ตีบ้านด้วยแฮะโอ้โหบอกเลยว่างานนี้บันเทิง
Progress is great, but all this noise will draw the undead.
โอเคเก็บน้ำมันไปเก็บให้หมด แล้วก็ต้อง ทำตัวเองให้หายป่วย
Not gonna lie, it looked pretty bad.
โดยการ แบบนี้ แล้วก็ คาบเจ้านี่มา ปึ๊บ โอเคน่าจะหายป่วยแล้วแต่ว่าตัวเองจะตายห่าเลยเนี่ย
I'm gonna need more.
Their fucking dinner!
<laughs> โอเคเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยแหมยืนสะบัดตัวนั่นแหละ โอ้โหซอมบี้จะบุกแล้วเนี่ย กระสุนไม่พอครับอันนี้ต้องเก็บไป ต้องใช้ปืนนี้แทน เพราะกระสุนเยอะมากปืนนี้ แต่ว่าไม่มีเลือด
Now that's no ordinary Zed.
ไม่มียาใช้ งั้นเอายานี่มาก่อนแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ ยานี่ไม่ work ต้องยานี่ ปึ๊บเป็นไงยูซี่ เฮ้ยจักรนัดจักรนัด เรามีระเบิดป่ะวะ
I don't think
ระเบิดกันเออไม่ได้ไม่ได้เพื่อนที่บ้าน ไหนวะ เอาสิ เอาสิยังไง ยังไงยังไง โอ้โห จบเลยเพื่อนมันไล่เก็บหมด ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
every damn zombie you see.
โคตรโหด งั้นเดี๋ยวเราขึ้นรอบนนี้แล้วกัน เพื่อนแม่งกระทืบคนเดียวหมดเลยว่ะ เดี๋ยวเราไปไล่เคลียร์ไล่เก็บจังกนัดดีกว่า ที่ผมได้ปะทะมันไว้น่าจะอยู่ในโซนแถวๆตรงแถวนี้ตรงนี้แล้วมั้ง ไป แหมเมื่อกี้ ซอมบี้บ้านผมมันบุกมันบุกแบบเดือดมากแต่ก็สู้คนที่บ้านไม่ได้นะคนที่บ้านมันโหดเกิน อาวุธครบมือครับบอกเลย เดี๋ยวตามหาจักรนัดแป๊บ มันอยู่แถวไหนก็ไม่รู้อยู่ด้านหน้านี่เอง ผมเจอมาละ มาเลย พร้อมบวกพร้อมปะทะ <laughs> อยู่ไหน อยู่นั่นใช่ไหมหืม หืมหืม หืม
Just one left.
หืมหืม ยังไงยังไง อุ้ย จะกัดทำเพื่อวะ โอ้ยละแยมเอ้ย
Hey, free beer to anyone who can help us out over here.
มันรีใหม่นี่หว่า มันไม่ใช่ของเดิม ไม่ดีเลยอ่ะถ้ามันจะรีใหม่แบบนี้โอ้โหผมก็สู้ไม่ไหวเลย
If we don't deal with these infestations, we're just inviting an attack.
บัตโช งั้นต้องวกกลับบ้านก่อน อย่างนี้ไม่ไหวแน่ ถ้ามันไม่รีใหม่แบบนี้ เอาเป็นว่าอย่าเจ็บตัวเป็นการดีที่สุด <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
Hola, amigo. Mi casa, su casa.
Bye now.
มีอะไรให้ทำเนี่ย
You're smarter than you look.
อ่ะฮะ
Anyone free over there? We could use some help.
ใครไปไหนวะเนี่ย ให้เรา ไปหาเหล็กมาให้โอ้ยมือเท้าเท่ากันแต่หาเหล็กกันไม่ได้ไง เหล็ก ผม อยาก
Bye now.
cancel mission ได้ไหม
Bye now.
ไม่ได้อีกเนี่ย จบเลย แต่พวกนี้เขามี พิเศษนะ skill พิเศษงั้น เราจะต้องไปหาเหล็กในบ้านหลังนี้ กับระเบิดไฟหนึ่งลูก จะไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวมั้งป่ะ มาแล้วครับมันมืดมากนะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็น ผมก็มองไม่เห็นนะครับไม่ใช่เพื่อนๆโอ้ยมันมีกี่ตัววะเนี่ย โอ้โหชีวิต
Gotta stay sharp.
โอ้ชีวิต
Fire in the hole!
เอาไป เยอะมากผมบอกเลยว่าเยอะมาก ไหนวะไหนวะ3ตัว อะไร มาสิ มาสิ หลัง โอเคหมดยัง ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้
I think we're getting a handle on the infestation problem in this town.
ไม่มี เหล็ก ละแยมจริงๆ โอ้ยตรงนี้แสดงว่าเป็นโซนที่เราหายหมดแล้วนี่ หลังนั่นไงนั่นไง <laughs> เกือบไปแล้ว เราจะไปหาที่ไหนได้วะเนี่ย ถ้ามันหายไปหมดแล้ว โอ้โห ก็ต้องไปซื้อที่บ้าน โอ้ย my god คลิปนี้ตั้งชื่อคนดวงซวยได้เลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะ call trader มานะต่อเพราะว่า มันของผมก็จะหมดแล้ว ผมไม่อยากเสียของแบบง่ายๆเดี๋ยวผมต้อง call trader มา ให้มาบ้านสักแป๊บหนึ่งมาซื้อของ แล้วก็อย่าเอา ของที่เราได้มาพวกนี้ไปขาย โอ้ยต้องรักษาตัวเองให้ดีขึ้น กระสุนก็หมด ไม่ก็ปืนพันนี้ที่เก็บไปก่อนแล้วกัน เอาปืนที่มันมีกระสุนเยอะๆมาใช้ก่อน อันนี้มันก็ ปืนไหนดีเพื่อนๆ ปืนนี้ก็ใช้ได้นะ เอามาใช้ก่อนแล้วกันชั่วคราว แต่ไม่มีที่เก็บเสียงนะ เรา call trader แล้วอะ ฮัลโหล trader เดี๋ยวยังไม่ call นี่หว่า ผมจะ call เหล็กมาแล้วกัน เสีย125นะผม
There's someone back.
เฮ้ย trader ไม่โคตรโหดอะดูดิ <laughs> ดูมันยิงปืนดิ ปืนอะไรวะ โคตรเท่เสียงปืน อยากได้ปืนแบบนั้นบ้าง เขาน่าจะเข้าทางนี้นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วทำไมยืนตรงนี้เนี่ย
Can we work a trade?
Of course.
โอเค ขายไป แล้วก็เอาเหล็กมา ผมอยากได้มอสกระสุนนะ แต่ว่าไม่มี
That was noisy.
เดี๋ยวเราเอาเหล็กไปยัดคลังก่อน มียาอีกนะที่เรายังไม่ได้ซื้อนะครับผม ยังมียาอีก เดี๋ยวเราค่อยซื้อ แล้วมายืนในแถวนี้เนี่ย ไม่เข้าไปในบ้านวะเนี่ย
Can we work a trade?
All right.
มาเอาของไปส่งครับผม ตรงนี้นะ ส่งปุ๊บแล้วก็จบคลิปดีกว่านะครับ <laughs> ก็จะ20 นาทีแล้วนะครับผม ส่งให้ใครวะเนี่ย คนนี้ ใช่ไหม
Oh, hey there.
Au revoir, my friend.
คนนี้เหรอ
Nice to know you got my back.
อ่ะฮะ เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรให้เลยนะ
Later, pal.
ไม่มี อะไรให้เลยละเพื่อน
Oh, hey there.
Let's make a deal.
จบเลยแต่เขาก็มีเหล็กขายให้นะ
Sure, why not?
แต่ถูกก็ได้ แต่ผมว่าผมไม่ซื้อดีกว่านะผม โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะสนุกนะผม แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะมันมืดมากเลย เนาะ <laughs> ก็ขออภัยผมเดี๋ยว part นี้เป็น part ที่มืดๆสัก part นึงแล้วกัน ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบาย